บรรยากาศเช้านี้ครับ วัดสังฆปรีดีนะครับตำนานเสือหัวขาด นะครับ อันนี้ก็กำลังจะสร้าง เขาเรียกว่าอะไรสร้างเจดีย์นะครับเนาะ ถ้าจำไม่ผิดเนาะ <laughs> ถ้าจำไม่ผิดนะครับเนาะตอกเสาเข็มตอกอะไรเรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ก็เป็นโบสถ์ครับเนาะอันนี้พญานาคใกล้เสร็จแล้วนะครับสำหรับ ทุกท่านที่ร่วมบุญนะครับ สร้างเกศสร้างองค์พญานาคนะครับ รอบโบสถ์นะครับผมเนาะ นี่ครับ ยกช่อฟ้า เรียบร้อยนะครับ แล้วแต่ฝังฉลองฝังลูกนิมิต อันนี้ บรรยากาศรอบข้างก่อนเนาะอันนี้เกศพญานาคครับเนาะ ที่ ลูกศิษย์ลูกหาทุกท่านนะครับ ไม่ว่าไทยหรือต่างประเทศนะครับ ที่ร่วมบุญกันเข้ามา นี่ครับเนาะเป็นเกศพญานาค อันนี้ที่เว้นไว้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็น กำไรเป็นอันนี้ขององค์พญานาคนะครับ ก็รายละเอียด ก็ถือว่าสร้างไว้พอสมควรนะครับ อันนี้ก็ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดนะครับ อันนี้ด้านข้างนะครับ ด้านข้าง ของโบสถ์นะครับ บรรยากาศ เนาะ นี่ครับจากการเขียนชื่อเขียนอะไรเนาะ เอาอันนี้ มาเป็นตัวไอ้นี่ตัวนี้ <laughs> ก็มีอยู่นะครับสำหรับใครที่อยากร่วมบุญนะครับ อยากร่วมบุญ นี่ครับเนาะอันนี้ก็เป็นด้านหลัง ใครที่อยากร่วมบุญเขียนชื่อเกศพญานาคนะครับเนาะ ก็ลองติดต่อมานะครับ ลองติดต่อมาเดี๋ยวผมจะจัดการให้อีกทีนึงนะครับเนาะ อันนี้เขาเก็บรายละเอียดนะครับเนาะอันนี้เก็บรายละเอียด โอ้สวยสวยครับ เนาะ ถือว่าสวยอยู่สวยสวย นะครับ อันนี้ด้านหลังที่ยกพระประธานเข้าไปนะครับ อันนี้ปิดทึบนะครับ ก็จะสร้างลวดลายจะทำ อะไรอีก อันนี้บรรยากาศรอบโบสถ์นะครับ เช้านี้ของวันนี้วันที่ 31 นะครับ มีนาเนาะ ก็ใกล้เข้าเมษาใกล้เข้าปีใหม่ไทยแล้วนะครับ เนาะ นี่ครับพระอาทิตย์เนาะ พระ <laughs> อาทิตย์ สร้าง ตรงนู้นก็เป็นลานพญานาคครับเนาะลานพญานาค นี่ครับลานพญานาค นี่ครับเนาะ มาเดี๋ยวจะพาชม ด้านในกันเลยนะครับ ด้านในกัน อาจจะสั่นๆหน่อยนึงนะครับ พอดี เอามือจับ <laughs> เอามือจับมันก็เลยกลายเป็น ไม่ได้เตรียมพร้อมมานะครับ พอดีเป็นเรื่องบังเอิญคือกันเนาะครับ เรื่องบังเอิญเหมือนกันมา สาธุ นี่ครับเนาะที่ขแมกุนขแมเขาเอารูป ตัดต่อรูปนะครับไป อ้าง นะครับว่าอักขระเลขยันต์ต่างๆนะครับอันนี้อักขระเลขยันต์นี่ ซึ่งส่วนมาก ก็จะเป็นของครูบาอาจารย์ เป็นของหลวงพ่อนะครับ ที่ท่านได้สัพพวิชาเรียนร่ำเรียนมานะครับและก็เขาเรียกว่าอะไร สร้างขึ้นมาอีกส่วนหนึ่งนะครับเหมือนเสือหัวขาดก็ครบหมดเลยนะครับ ครบหมดทุกตัวนะครับเนาะ นี่ครับเนาะ7ตัว1 2 3 4 5 6 7 7ตัวครับผม <laughs> ก็มียันลวดลายต่างๆอันนี้เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับสำหรับภาพ ฝาผนังนะครับอันนี้องค์พญานาคนะครับนี่ที่หลวงพ่อท่านได้นิมิตเห็นนะครับ ก็นี่ครับเนาะก็วัน เขาเรียกว่าอะไรวัน นั้นวัน บวงสรวงนะถ้าจำไม่ผิดเนาะเป็นวันบวงสรวงหรือวันอะไรเนี่ยครับได้ยกเศียรมานะครับคนที่ยกเศียรมานะครับถูกเลขถูกหวยกันหมดนะครับองค์นี้นะครับแรงตั้งแต่มาเลยนะครับก็ถือว่า ศักดิ์สิทธิ์พอสมควรนะครับบางคนบางท่านเดินทางมา จากกรุงเทพนะครับจากใต้นะครับมาขอโชคลาภจากท่านก็มีนะครับประสบความสำเร็จนะครับนี่เนาะองค์นี้ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ ก็น่าจะประดิษฐานด้านหน้าโบสถ์นะครับอันนี้องค์นี้อีกองค์หนึ่งนะครับซึ่งเป็นพญานาค นี่ครับเนาะสวยงามอันนี้องค์พระประธานนะครับที่ช่วยกันหล่อหลอมนะครับที่ผมเคย ทำคลิปนะครับแล้วก็เขียนเขาเรียกว่าเขียนใบ เขียนชื่อนะครับมาหล่อ พระประธานนะครับเนาะอันนี้ก็จะเก็บรายละเอียดอีกทีนึงนะครับตอนนี้ก็อาจยังไม่เสร็จสมบูรณ์เต็มที่เท่าไหร่นะครับเนาะ นี่ครับภาพ อักขระเลขยันต์ต่างๆนี่ครับสวยงามนะครับ ภายในโบสถ์ อาจจะมีคนเอาลงหลายคนนะครับอาจจะเป็นพี่แจ็คประทายนะครับหนึ่งเรซซิ่งอะไรต่างๆนะครับอันนี้ผมก็มีความบังเอิญก็ถือว่าเป็น เขาเรียกว่า <laughs> มีจังหวะนะครับได้มาวัดแต่เช้านะครับของวันนี้นะครับก็มา ก่อน เขาเรียกว่าอะไรก่อนฉันช่วงเช้านะครับ <laughs> ฉันเช้านะครับเนาะ ก็ เลยได้มาทำคลิปให้ดูให้ชมนะครับทุกทีผมจะมาตอนบ่ายนะครับพอดี มีติดธุระนะครับก็เลย มาช่วงเช้าก็เลยว่างช่วงเช้ามา หลังจากธุระเสร็จก็เลยมานะครับก็เลยมา ให้พี่ๆบางคนอาจจะติดตามแต่ของผมนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับบางคนอาจจะติดตามหลายๆช่องนะครับก็อาจจะดูไปด้วยกันนะครับ ดูไปด้วยกันนะครับผมเนาะ ก็ อาจจะเห็น บางลายบางอย่างนะครับบางคนเขาก็แกะไปนะครับบางคนเขาก็แกะไปสักนะครับสถานที่สักนี่ก็จะมีแค่ วัด สักเสือหัวขาดเนี่ยครับจะมีแค่วัดสังฆปรีดีนะครับณปัจจุบันนี้มีวัดสังฆปรีดีมีอยู่ลพบุรีนะครับซึ่งเป็นลูกบุญธรรมนะครับ สอเสือดำนะครับอาจารย์แจ็คนะครับอาจารย์บอยอยู่ปากช่องนะครับซึ่งไหว้ครูไปแล้วเมื่อวันที่29ที่ผ่านมานะครับเมื่อ 2-3 วันเมื่อ2 วัน 3 วันที่ผ่านมานะครับวันที่29มีนานะครับซึ่งบังเอิญผม ติดธุระเกี่ยวกับการ เรียนของลูกนะครับก็เลยไม่ได้ไปนะครับก็ ถือว่าพลาดโอกาสอยู่ <laughs> สำหรับผมนะครับอาจจะปีหน้าอาจจะไปนะครับแต่ว่าแล้วก็อีกสถานที่หนึ่งก็คือ ถ้าจำไม่ผิดได้เป็นเสือตัวนี้นะครับเสือตัวนี้จะเป็น วัดสว่างโสพลนะครับวัดสว่างโสพลนะครับจะสามารถสักเสือตัวนี้ได้นะครับเสือตัวนี้เสือหางงอนะครับถ้าจำไม่ผิดเนาะ นี่ครับมันจะมีเสือกระโจนหางงอกับหางขาดนะครับเนาะ ก็ นี่เดี๋ยวผมจะดูเสือตัวที่6นะครับทำไมผมถึง อันนี้เสือตัวที่6นี่ครับอันนี้จะเป็นชื่อหลวงพ่อตรงนี้นะครับนี่ เห็นไหมนี่ครับเนาะผมได้สอบถามเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้เป็นชื่อหลวงพ่อนี่ครับนี่ เสือตัวที่6มีเสือตัวเดียวนะครับที่มีชื่อหลวงพ่อนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นลวดลายไม่ใช่ลวดลายในเหรียญนะครับอันนี้เป็นลวดลายในการสัก นะครับในการสักเป็นลวดลายของการสักเลยก็คือลวดลายเต็มๆเลยนะครับ อันนี้เสือตัวที่5นะครับ อ๋อ ก็มียันต่างๆมหาอุดมหาเสน่ห์นะครับมีหลายหลากหลายนะครับผมเนาะ นี่ หนุมานอะไรประมาณนี้ก็เยอะครับไม่ใช่ว่าจะเป็นเสือหัวขาดอย่างเดียวนะครับก็ที่ท่าน หลวงพ่อท่านได้ ร่ำเรียนสรรพวิชามานะครับเนาะ เสียงอาจจะสะท้อนนะครับเป็น เขาเรียกว่าอะไรโบสถ์มหาอุดนะครับโบสถ์มหายันมหาอุดนะครับเนาะก็ น่าจะประมาณนี้เนาะ <laughs> ผมก็จำชื่อเรียกไม่ได้เนาะก็จะเป็นโบสถ์มหาอุดมหายันนะครับก็ ผมจะมาให้ชมนะครับก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมจะตัดต่อ เอา พอประมาณที่ผมสามารถทำได้นะครับพอดีผมไม่ เก่งคอมเท่าไหร่เนาะเกี่ยวกับการตัดต่อนะครับอันนี้ก็จะมาชมในโบสถ์สวยงามครับอันนี้แดดแสงสะท้อนนะครับตอนเช้านะครับแดดสะท้อนมาปุ๊บนะครับแสงปุ๊บผ่านมาใส่องค์พระประธานนะครับสุดยอดครับเนาะ สวยงามครับถือเป็นภาพที่ สวยงามครับเนาะ <laughs> นี่ครับเนาะ นี่ครับสามารถขอพรได้เลยครับขอพรได้เลยนะครับผมเนาะขอพรได้เลยขอพรองค์พญานาคขอพรองค์พระประธานได้เลยนะครับเนาะสามารถขอพรได้เลยนะครับร่วมบุญด้วยกันนะครับสำหรับใครที่อยาก โอนเงินถวายหลวงพ่อนะครับโอนเงินร่วมสร้างโบสถ์สร้างศาลาอะไรต่างๆนะครับก็ ติดต่อมาได้หรือว่าไม่จำเป็นต้องผ่านผมนะครับขอเลขบัญชีหลวงพ่อมาก็ได้นะครับผมเนาะผมมีให้นะครับผมมีให้นะครับ มีให้ก็คือโอนบาท2บาทไม่เป็นไรนะครับไม่ต้องอายนะครับบาท2บาท50ตังค์20ตังค์ได้หมดนะครับเนาะ การร่วมบุญนะครับอยู่ที่จิตใจนะครับเหมือนท่านพระพุทธ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านเคยบอกนะครับที่ว่าเขาอะไรที่ว่า แม่มารเนาะ ที่ว่าถือดอกบัวนะครับถือดอกบัวจะไปถวายพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับแต่เขาเรียกว่าอะไรไอ้ เผอิญกลางทางนะครับเจอวัวเจอควายนะครับวิ่งไล่ชนไล่ขวิดนะครับ จนเสียชีวิตนะครับจนเสียชีวิตนะครับพอเสียชีวิตไปแล้วก็ เกิดมาเป็นเขาเรียกว่าเกิดมาเป็น องค์เทวดาเป็นอันนี้นะครับเนาะ จากที่ผมเคยอ่านคร่าวๆมาเนาะครับก็คือ เขาเรียกว่าอะไรจิตใจนะครับจิตใจที่บริสุทธิ์นะครับจิตใจที่ศรัทธานะครับก็คือไม่เกี่ยวกับที่ว่าจะ ถึงหรือไม่ถึงนะครับอยู่ไกลแค่ไหนนะครับผมเนาะไม่จำเป็นต้องมาถึงสถานที่นะครับเราทำบุญที่ไหนก็ได้นะครับ เนาะมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นกุศโลบาย อีกทีหนึ่งนะครับของทางศาสนาพุทธธรรมะเรานะครับ <laughs> เนาะอันนี้ก็ถ้าไม่ชัดยังไงก็ เสียงไม่ชัดยังไงก็ บอกมาได้นะครับพอดีไมค์อะไรอุปกรณ์อะไรผมก็ไม่ได้เอามานะครับ <laughs> มาแต่ตัวเปล่าๆเลยนะครับวันนี้ก็ตอนแรกก็กะว่าจะไม่ทัน เขาเรียกว่าอะไรไม่ทัน ฉันนะครับตอนเช้าผมก็เลยไม่ได้เตรียมเลยมาก็ซื้อแต่น้ำมา ซื้อแต่น้ำมาก็มาถวายร่วมกันนะครับสมาชิก ในช่องนะครับลูกค้าในช่องนะครับหรือว่าคนดูต่างๆนะครับ ที่ ติดตามผมนะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับก็ มีอะไรเพิ่มเติมมาก็แนะนำมาได้นะครับเนาะก็ อันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับก็กราบขอบพระคุณครับ